กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านค่ะ วันนี้มาเจอกับสาวออนพารวย channel อีกแล้วค่ะ ก็จะมาให้แนวทางหวยลาวโค้งสุดท้าย ในงวดประจำวันที่ 26 กรกฎาคม 2564 นะคะพี่น้อง มาให้แนวทางอีกเช่นเคยนะคะ พี่น้องโค้งสุดท้ายวันนี้ เจาะให้ 4 ชุดนะคะพี่น้องสำหรับงวดที่แล้วที่สาวออนเจาะให้เนาะพลาดแต้มเดียวให้ 65 ออก 64 เนาะพี่น้องเป็นที่น่าเสียดายมากค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาตามต่อกันเลยค่ะ 4 ชุดสุดท้ายนะคะ โค้งสุดท้ายวันนี้ที่สาวออนชอบนะคะ ก็จะมี 16 นะคะพี่น้อง ถ้าใครชอบก็ตามไม่ชอบผ่านนะคะพี่น้องให้เพื่อเป็นแนวทาง ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ปกครองหรือผู้ใหญ่ให้คำแนะนำนะคะพี่น้อง ให้เพื่อเป็นแนวทางสำหรับผู้ที่ชื่นชอบตัวเลข อีกชุดหนึ่ง สำหรับงวดที่แล้วที่สาวโอนให้ไปเนาะพี่น้อง 65 พลาดแต้มเดียวต้องขอโทษขออภัยนะคะพี่น้อง หวยมีเข้ามีหลุดเนาะ เป็นเรื่องปกตินะคะพี่น้อง ถ้าใครชอบก็อย่าลืมจดไว้แคปไว้นะคะ สำหรับแนวทางโค้งสุดท้ายวันนี้ 4 ชุดนะคะ 16 34 68 13 นะคะพี่น้อง ก่อนออกไปสาวออนก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ โชคดีร่ำรวยร่ำรวย มีโชคมีลาภกันทุกคนนะคะ ก่อนออกไปฝากช่องสาวออนด้วยนะคะ สาวออนพารวยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวออนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สาวออนก็มีแนวทางโค้งสุดท้าย เท่านี้นะคะพี่น้องกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามทุกๆกำลังใจนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ พี่น้องโชคดีค่ะ ร่ำรวยร่ำรวย สวัสดีค่ะ